ครั้งนี้นี่เห็นว่าเป็นการติดตามคนร้ายมาที่เห็นมีหมายจับอยู่พอสมควรเลย และเริ่มเดิมทีเป็นยังไงครับถึงได้มายิงต่อสู้เจ้าหน้าที่ที่นี่ได้
ก็ต้องเรียนให้ทราบอย่างนี้ครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เรา ระดมจับกุมยาเสพติดนะครับที่ผ่านมาทั้งนครบาลเองปสตชดเราก็จับกุมรายใหญ่ในการลำเลียงเข้ามานะครับส่วนรายย่อยเนี่ยก็ ในชุมชนในหมู่บ้านที่ขายแต่รายเนี้ยเป็นนายวิชัยสุขสมบูรณ์ เนี่ยภัยจิตนะนายวิชัยนะเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับที่จังหวัดหนองคายข้อหาก็เกี่ยวข้องกับยาเสพติดมียาเสพติดประมาณจำหน่าย 200,000 เม็ด นะแล้วหลบหนีมาก็มาอยู่ตรงนี้ก็สืบสวนตลิ่งชันก็สืบทราบมาว่ามาหลบอยู่แล้วก็ ที่เกิดเหตุที่ดูคร่าวๆเมื่อสักครู่นี้ก็มียาเสพติดอยู่ด้วยนะครับแต่ว่าจำนวนเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวรอให้พิสูจน์หลักฐานจบก่อนหรือชันสูตรพลิกศพเรียบร้อยก่อน เบื้องต้นผู้ต้องหานี้ก็เคยก่อเหตุเนี่ยมาประมาณสัก6คดีเกี่ยวกับยาเสพติดเกี่ยวกับต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานทำร้ายเจ้าพนักงาน นะครับก็เพิ่งพ้นโทษมาหมายจับนี่ก็เป็นหมายจับที่เพิ่งออกเมื่อวันที่ 25 ตุลาที่ผ่านมานะครับ
มีกี่หมายจับครับทั้งหมดที่เขาไม่หมายเดียว
ตอนนี้มี หนึ่งหมายแต่ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเขามีประมาณ6คดี
6 คดี
ครับ
ครับเห็นว่าก่อนหน้านี้ก็ไปยิงต่อสู้ตำรวจแถวบางกรวยยังไงครับ
ใช่ครับแต่เขาก็เพิ่งพ้นโทษมา
อ๋อ
นะครับแต่อันนี้โทษล่าสุดของเขาเนี่ยหมายเมื่อออกเมื่อที่ 25 ตุลานี้ก็เป็นคดีจำหน่ายยาเสพติดมียาเสพติดไว้เพื่อจำหน่าย จำนวนยาที่หนองคายประมาณ 200,000 เม็ดนะครับแล้วก็ทางสืบตลิ่งชันทาง สืบนครบาลทางท่านรองธีเดชท่านผู้บัญชาการนพสินนะท่านผู้บัญชาการสยามก็สืบสวนมานะครับแล้วก็เขาใช้กำลังฝ่ายสืบสวนมาปิดล้อมจับกุมนะครับแต่เขาก็ ยิงเปิดใส่เจ้าหน้าที่ก่อน
ครับบ้านแห่งนี้เป็นบ้านใครยังไงเป็นเพื่อนบ้านเพื่อนเขาบ้านเพื่อน
เป็นบ้านเพื่อนนะ เป็นบ้านเพื่อนมาหลบอยู่ แต่ก็มียาเสพติดส่วนจะเกี่ยวข้องหรือไม่เดี๋ยวให้ทางท่านรองธีเดชท่านผู้การศูนย์สืบขยายผลต่อครับ
ถือว่าเป็นแหล่งกบดานเขาอีกที่หนึ่งไหมฮะที่นี่
ก็ต้องถือว่าเป็นอย่างนั้นครับเพราะเป็นช่วงรอยต่อนนทบุรีบ้านเขาพื้นเพเป็นคน นนท์
มาหลบกบดานที่นี่บ่อยไหมฮะเวลาพอทราบ
อันนี้เดี๋ยวทางการสืบสวนจะให้ทางท่านผู้การท่านรองผู้บัญชาการดำเนินการอีกทีครับ
ครับอย่างนี้เจ้าของบ้านก็จะต้องถูกดำเนินคดีได้ไหมในการให้ที่พักพิง
ก็เดี๋ยวว่ากันขยายผลกันอีกส่วนหนึ่งนะครับ
ขบวนการนี้เป็นการนำยาเสพติดเข้ามาค้าในกทมไหมครับ
ก็ต้องกลับไปดูในส่วนของคดีที่หนองคายนะครับแล้วก็เชื่อว่าจำนวนยาที่ ผมเห็นคร่าวๆประมาณ100 กว่าเม็ดแต่ไม่แน่ใจว่าจำหน่ายรายย่อยไปหรือยังในชุมชนเพราะท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านก็เร่งรัดนะครับแล้วก็สั่งการมาชัดเจนว่านอกจากเราสกัดกั้นที่ชายแดนแล้วนะครับการสกัดกั้นในเส้นทางแล้วการค้นหาจุดพักยาแล้วเนี่ยยังต้องหา ที่ผู้จำหน่ายรายย่อยในชุมชนด้วยนะครับเคสนี้ผมว่าเดิมทีก็เป็นรายใหญ่นะครับมาหลบซ่อนและระหว่างหลบซ่อนเนี่ยคง ระหว่างหาเงินใช้ก็อาจจะจำหน่ายรายย่อยในชุมชนอันนี้เป็นการคาดคะเนเฉยๆนะครับแต่อาวุธปืนอะไรก็เป็นขนาด 11 มม.ที่ใช้ยิงเจ้าหน้าที่
อืม
ก็ถือว่าเป็น standard พอสมควรครับ
อืมไม่มีอาวุธเลย
แสดงว่าเขามีการเตรียมตัวมาต่อสู้เจ้าหน้าที่หากถูกจับกุมได้อยู่ใช่ไหมครับ
ก็ต้องถือว่าเจ้าที่เราก็ต้องป้องกันตัวครับในการจับกุมคดียาเสพติดเดี๋ยวนี้นะครับพอคนร้ายเริ่มจนมุมก็เริ่มมีอาวุธปืนนะครับซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านผบ.ตร.ท่านก็ห่วงใย นะครับในส่วนของการจับกุมวันนี้ผมตรวจสอบแล้วก็มีทั้งชุดปิดล้อมนะเสื้อเกราะกันกระสุนแล้วก็ยุทธวิธีก็ถือว่าผมคิดว่า ค่อนข้างจะครบถ้วนแล้วก็ตอบโต้ผมว่าเหมาะสมตามสถานการณ์ครับ
แนวทางการสืบสวนครับยังมีผู้ร่วมขบวนการอีกนะครับ
ก็เดี๋ยวอันนี้ต้องขยายผลครับ
ตอนตำรวจมาถึงเขาเปิดฉากยิงก่อนเลยแล้วครับไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรเลย
ก็มีการตำรวจเนี่ยทราบว่ามีการเจรจาให้มอบตัวก่อนแล้วฮะแล้วท้าให้เข้ามาแล้วก็ยิงใส่
อืม อืม
นับรูคร่าวๆเมื่อกี้ก็เห็น4 รอยที่ยิงใส่เจ้าที่
อืม
ก็เดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวคงว่ากี่นัดแน่เนี่ยคงให้กองพิสูจน์หลักฐานเขาตรวจสอบครับ
เบื้องต้นตำรวจ ไม่ได้มีการได้รับบาดเจ็บอะไรใช่ไหมครับ
ตำรวจไม่ได้รับบาดเจ็บครับ
โอเคได้
โอเคค่ะ
ขอบคุณคร
ครับผมขอบคุณครับ
ขัอบครับพี่
บ
พี่น้องสื่อมวลชนครับ คงไม่ได้มาอยู่เฉยๆครับ
แต่ตอนนี้เขากบดานคืออยู่แค่คนเดียวใช่ไหมคะ
ตอนนี้เขาอยู่คนเดียวเดี๋ยวให้กรรมการสืบว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยไม่แน่ใจ นะครับ
อืม